นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้เจอที่ไหนนะเดี๋ยวจะเอาตำรวจจับเพราะมากล่าวหาข้อความเท็จ นะฮะบอกไว้ก่อนนะฮะ ผมแนะนำนะครับ น้องไปตั้งเวทีเองประกวดเองน้องจะได้ทุกตำแหน่งเองครับ
เอ็น ดี พม่าออกมาล่ำให้ หลังพม่าโดนแฉยับ บอสณวัฒน์จวกเละ อย่ามาคิดเล่นกับ เอ็ม จี ไอ เดี๋ยวเจอตำรวจจับแล้วจะไปไม่เป็น ถ้าอยากได้ที่หนึ่งแนะนำไปตั้งเวทีเอง จะได้ทุกตำแหน่งเอง ซึ่งหลังจากที่มีกระแสดราม่าอย่างร้อนแรงนะครับ โดยมาวันนี้ทางบอสณวัฒน์ก็ได้มาแถลงข่าวพูดถึงดราม่ามิสแกรนด์ที่มันเกิดขึ้น หลังเหตุการณ์ เอ็น ดี เมียนมากระชากมงกุฎจากศีรษะของแทซูเยียนหรือแต่แต่มิสแกรนด์เมียนมาที่เพิ่งได้รองอันดับสองมาได้ พร้อมทั้งกระชากสายสะพายพร้อมอุ้มตัวออกไป กลางเวทีมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสี่ เพราะเหตุไม่พอใจกับตำแหน่งที่ได้จนกลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลก โดยเจ้าตัวให้สัมภาษณ์ผ่านสำนักข่าวเมียนมาว่าผู้อำนวยการระดับชาติประเทศเมียนมา ประกาศคืนมงกุฎและตำแหน่งมิสแกรนด์พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่าผมตัดสินใจคืนมงกุฎมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลเนื่องจากความไม่ยุติธรรมระหว่างสิ่งที่ผมทุ่มเทลงไปกับผลตอบแทนที่ได้รับกลับมา และผมไม่ขอทำงานร่วมกับมิสแกรนด์อีกต่อไป และด้วยเหตุนี้เอง ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ทางบอสณวัฒน์เลยขอตั้งโต๊ะแถลงถึงเรื่องนี้ว่าขอแบนบอยคอตไม่ร่วมงานกับ เอ็น ดี เมียนมาคนดังกล่าวเช่นกัน เพราะการกระทำที่แสดงออกมามันทุเรศมาก แต่จะยังเก็บตำแหน่งรองอันดับสองไว้ให้มิสแกรนด์เมียนมาจนกว่าเจ้าตัวจะเป็นคนออกมาบอกเองว่าไม่ต้องการรับตำแหน่งนี้จริงๆ สำหรับรองอันดับสองของน้องเป็นอันดับสูงที่ค่อนข้างจะเกินจริงด้วยซ้ำ แต่ด้วยความที่เราเห็นถึงความกดดันและความพยายามที่ต้องอยู่ในเกมการแข่งขัน โดยเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดคือ สิบเจ็ด ปี เราเลยคิดว่าเขาถือว่ามาเกิน แต่เราก็ยินดีให้อันดับสอง ซึ่งในวันนั้นก็ตอบคำถามได้ไม่ดีเท่าที่ควรที่น้องไปอันดับหนึ่งไม่ได้ ก็เพราะสู้เขาไม่ได้ครับน้องไม่มีคุณภาพพอที่จะเป็นอันดับหนึ่ง สิ่งที่ชัดเจนตลอดการแข่งขัน คือน้องไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลย น้องมีแต่ตัวมา ผมว่าน้องมีสมอง แต่น้องไม่ได้ใช้สมองของตัวเองเลย ตลอดการแข่งขันเป็นคนเดียวที่ผมลำบากใจมาก เพราะ เอ็น ดี ของน้องจะไปอยู่ด้วยในโรงแรมทุกที่ ซึ่งไม่ได้มีคนเดียว แต่มีทีมงานด้วย เราก็ห้ามไม่ได้ แต่ก็ดึงน้องไปบรีฟทุกวันโดยปกติแรกๆ เราไม่อนุโลมให้ แต่หลังๆก็หย่อนให้ เพราะถือว่าน้องๆทำงานหนัก อาจจะไม่พร้อมที่จะแต่งหน้าทำผมเอง ก็พยายามประคองสถานการณ์ แต่เมียนมาเป็นประเทศที่เยอะที่สุด เหมือนน้องมาเล่นลิเกให้เราดู ถึงเวลาก็ต้องมีคนเตรียมให้มาส่งหน้าลิฟต์เหมือน robot ซึ่งข้อนี้ทำให้น้องไม่สามารถได้ที่หนึ่งได้ เพราะเราไม่สามารถทำงานกับคนที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ได้ แล้วน้องจะไปต่างประเทศได้ยังไง บางครั้งต้องไปคนเดียวด้วย ถามว่าเคยเตือน ND เขาไหม ผมไม่เคยคุยกับเขาเลยณวัฒน์กล่าวต่อว่าวิงวอนคนพม่า อย่าเชื่อผู้ชายคนนี้ เพราะเขาจะทำให้คนพม่าดูไม่ดีในสังคมโลก ทำให้ประเทศพม่าเกิดรอยตำหนิ ตอนนี้เขายังอยู่ประเทศไทย ทีมก็ยังอยู่และชอบทำสไตล์มาเฟีย เมื่อวานไปเอาพาสปอร์ตที่โรงแรมไปกันตั้ง ห้าถึงหก คน จะให้นางงามมาเอาคนเดียวก็ได้ การละเมิดสิทธิมนุษยชนเป็นสิ่งที่เรารับไม่ได้ จนวันนี้น้องยังไม่ได้คุยกับใครสักคน ไม่ได้คุยกับทีมงานสักคำ เพราะเขาสั่งห้ามไม่ให้พูด คนคนนี้ไม่ได้หากินในประเทศเมียนมา หากินอยู่แถวสีลม ภาพลักษณ์คนพม่าต้องดีกว่านี้ ตอนนี้ทราบว่ามาติดต่อเช่าบ้านเพื่อจะอยู่แบบถาวร เพราะฉะนั้นอย่าให้เจอ จะให้ตำรวจไปจับเพราะกล่าวหาข้อความเท็จ นี่คือสิ่งที่ ND เมียนมาสร้างปัญหาไว้เยอะมาก เลยทำให้น้องไม่เป็นตัวของตัวเอง ในการประกวดน้องเลยซีเรียสเกิน แม้กระทั่งชุดประจำชาติก็ไม่รู้ว่ากดดันอะไรกันมาหนักหนา มีแต่ปัญหารวมถึงเรื่องการโหวต เขาบอกเขาต้องได้ Country Power of the Year ตอนนี้หลักๆมีอยู่สามประเด็นที่พวกเขาแชร์ข้อมูลเท็จเพื่อทำลายผม ทำให้คนเมียนมาเกลียดผมหนึ่ง ผมไปโกงผล Country Power of the Year คนได้ควรเป็นเมียนมา ซึ่งเราแจ้งกติกาไปแล้วว่านับเฉพาะผู้ติดตามใหม่ สอง Popular Vote เขาได้ที่สาม คุณคิดว่า ห้าหมื่น เหรียญสหรัฐที่ทุ่มมาเยอะแล้วเหรอ เขาจะบ่นผ่านคนอื่นตลอดว่าประเทศเขามีปัญหาเรื่องการโอน อยากโอนเยอะๆ แต่ได้ทีละเท่านั้น แล้วก็แอบถามคนในสนิทในกองว่าตอนนี้ใครได้ที่หนึ่ง บางทีพนักงานผม เขาก็รำคาญ เขาบอกอยากโหวตเท่าไหร่โหวตมาเลย แสนเหรียญไปเลยจบๆ แต่ไม่ได้พูดในเชิงว่าคุณจะต้องได้ คนที่จะให้ได้คือผมคนเดียว สาม เขาบอกผมจะขายมงกุฎให้ สองหมื่นห้าพัน เหรียญคือกระจอกมาก วันหลังเพิ่มตัวเลขเยอะๆ เห็นแก่หน้าตาผมนิดหนึ่ง แค่นั้นผมจะเอาไปทำไม บริษัทเราไม่ได้ยากจน ถามว่าทำไมเขาถึงใส่ร้ายเราสามข้อนี้ คือเขานึกว่าคนพม่าเชื่อคนง่าย ผมวิงวอนคนพม่า อย่าเชื่อผู้ชายคนนี้ เขาจะทำให้คนพม่าดูไม่ดีในสังคมโลก ทำให้เกิดรอยตำหนิ ขับไล่คนนี้ออกนอกประเทศเถอะ ผมว่าน้องเองถูกหลอกมาตลอด ผมไม่รู้จริงหรือเท็จ ผมคิดเองว่าครอบครัวน้องผู้หญิงก็รวยอยู่ ไม่รู้ว่าเบื้องหลังมันมีเรื่องการเงินอะไรมาเกี่ยว แล้วคนแบบนี้อาจจะไปสัญญากับครอบครัวหรือกับ วี ไอ พี บางคนในการเอาเงินก้อนโตมาหรือเปล่า แล้วการันตีว่ารางวัลที่หนึ่งแน่นอน มันถึงกลายเป็นเรื่องระเบิดขนาดนี้ แล้วเด็กคงมั่นใจว่าที่มาประกวดคือการแสดง แต่สุดท้ายมงตั้งแต่ยังไม่มาแล้ว ผมกลัวว่าเขาจะผังชิปแบบนี้ให้เด็กด้วย จริงๆ ท็อปสามในใจผมตอนยังไม่ประกาศคือเมียนมาอินเดีย ฟิลิปปินส์ เมียนมาให้เพราะกึ่งสงสาร จริงๆอยู่ท็อปสิบก็ได้ไม่ได้แปลก แต่สงสารเจ้าตัวเขา ผมมองไปในผู้หญิงมากกว่า คือผมว่ามันเป็นภาพที่อุบาทไปทั่วโลก มันไม่ดี ภาพที่อยู่ๆ คุณเอามงกุฎออกจากหัว เอาสายสะพายออก แล้วคุณใช้การอุ้ม มันเป็นการละเมิด คุณต้องให้สิทธิน้องตัดสินใจด้วยตัวเองว่าเขาอยากหรือไม่อยากทำอะไร คุณทำแทนเขาหมดจนทุกวันนี้คุณบอกไม่รับตำแหน่ง ถอดตัว ผมยังไม่เห็นน้องพูดสักคำ มีแต่เขาพูดเหมือนเขาประกวดเอง ซึ่งถ้าเขาประกวดเองก็ได้ สิบแปด มงกุฎมากกว่า เขาไม่ได้ทุ่มมงกุฎแต่เขาโมโหมาก เหมือนควบคุมตัวเองไม่อยู่ น่าเป็นห่วงนะ น้องอยู่ในการควบคุมของเขา ผมพยายามติดต่อไปแล้ว แต่ทุกครั้งเขาไม่ให้น้องรับโทรศัพท์ ไม่ให้น้องเกี่ยวข้องกับใคร ไม่รู้เขาคลอดมาทางไหน เขารักยิ่งกว่าแม่อีก แต่ผมก็บอกชัดเจนว่าเราไม่ทำงานกับเขา ยกเลิกสัญญาล้านเปอร์เซ็นต์ เราทำงานกับคนประเภทนี้ไม่ได้ ให้โอกาสหลายรอบแล้ว สำหรับเขา เราแบนตลอดชีวิต ไม่ต้องมาทำงานร่วมกัน ไม่ต้องมาเจอกัน และสำหรับน้องแต่แต่ ตำแหน่งรองอันดับสอง ผมยังเก็บพื้นที่ว่างไว้ให้ ผมยังไม่เอาใครเข้า ยังไม่คิดหาคนแทน เชื่อว่าสักวันถ้าน้องตื่นมาจากมนต์บ้าๆของคนบางคนแล้วรู้จักความจริงมากขึ้น น้องจะกลับมาเอง แต่ถ้าน้องออกมาพูดเหตุผลว่าไม่เอาตำแหน่ง ผมก็จะเอาคืนเลย ผมเชื่อมั่นลึกๆว่าน้องอยากกลับมา แต่กลับไม่ได้ มีผู้หญิงคนไหนจะเหนื่อยฟรี เพราะฉะนั้นผมจะรอสำหรับเมียนมา ในวันที่เขากลับใจ เพราะคนที่ไม่เอา ไม่ใช่น้องแต่เป็น ND เขา ก็เดี๋ยวจะลองคุยเพราะปรึกษา มีมีมิสแกรนด์เมียนมา คนก่อนหน้านั้นแล้ว ส่วนที่เขาไม่เข้าวงสัมภาษณ์ ผมคิดว่าเขาคงอึดอัดใจ ไม่พอใจ แต่ผมไม่คิดว่าเขาจะทุเรศขนาดนี้ครับ โดยหลังจากนั้นทางด้านแทซูเยียนหรือแต่แต่มิสแกรนด์เมียนมาก็ออกมาไลฟ์ตอบโต้ทันที ว่าไม่ขอรับตำแหน่งที่ยังเก็บไว้ให้ เพราะอยากอยู่เคียงข้าง ND ยืนยันว่าตัวเองควรได้ตำแหน่งที่ดีกว่านี้ และข้องใจในระบบโหวตของชุดประจำชาติว่าเหตุใดจึงไม่ได้ เพราะจริงๆแล้วเธอควรได้สามรางวัลนี้ และถ้าไม่ได้ก็ขอเลือกกลับพม่าพร้อม ND หรือสรุปง่ายๆ คืออยากได้ทุกตำแหน่งนะครับ สำหรับการที่ตำแหน่งต่างๆที่ทางเวทีนั้นมีให้ และในเวลาเดียวกันด้าน ND เมียนมาเองก็ออกมาไลฟ์สด ล่ำให้บีบน้ำตา ขอความเห็นใจจากทั่วโลกพร้อมลั่นว่าตัวเองและนางงามนั้นไม่ได้รับความเป็นธรรมจากมิสแกรนด์ เพราะตัวเองและนางงามทุ่มเทชีวิตเพื่อมงกุฎในปีนี้ โดยงานนี้เองทางบอสณวัฒน์ก็ได้ให้สัมภาษณ์ฟาดกลับว่า เขาไม่รับตำแหน่ง เราก็จะปฏิบัติตามขั้นตอนต่อไป ขออนุญาตเช็คข้อความที่เขาพูดทั้งหมดก่อน ว่าเขาพูดแล้วมันควบคุมอะไรอีก รับไม่รับแล้วก็เรื่องอื่นด้วย เพราะทราบข่าวว่าเขายังคงมั่นใจว่า Popular Vote Country Power of the Year ชุดประจำชาติที่ดีที่สุดและรางวัลผู้ชนะเลิศ น่าจะเป็นของเขา เราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง มาตรฐานทำมาทุกปี Popular Vote เขาก็ได้อันดับสาม confirm เพราะเงินไม่เข้าใครออกใคร แล้ว Country Power of the Year เขาอาจจะเยอะกว่าในจำนวนที่เขาเห็น เพราะเป็น follower เดิม แต่เราเอาผู้ฟอลใหม่ ไม่รู้เขาเข้าใจหรือเปล่า เราค่อนข้างชัดเจน แล้วเขาอยากเป็นที่หนึ่งเป็นไปไม่ได้ ถ้าเขาอยากดูหลักฐานอะไรมีทุกอย่าง จริงๆ กติกาบอกอยู่แล้วไม่มีอะไรซับซ้อน แล้วเขาจะชนะชุดประจำชาติได้ยังไง เพราะบนเวทีเขาคือชุดประจำชาติที่ไม่สมบูรณ์ มีแต่ม้าตัวเดียว แล้วอาการก็เหมือนผีเข้า มันจะเป็นเรื่องปกติได้ยังไง เขาเป็นคนที่มีปัญหามากๆกับมวลชน ชุดของเขาก่อนที่จะขึ้นประกวด ไม่รู้ไปวางอีท่าไหน มีน้องนางงามเดินผ่านแล้วอาจจะเหมือนข้ามนิดหน่อย ทำให้เขาลงไปชักดิ้นชักงอ เราจะต้องปฐมพยาบาลกันไม่ยอมหาย ต้องให้นางงามที่เดินผ่านมากราบขอขมาชุดด้วยตัวเอง มีนางงามโบลิเวียกับอีกประเทศหนึ่งผมจำไม่ได้ นี่คือเรื่องบ้าบอมหาศาลหลังเวทีที่มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่อยากจะพูดมาก เดี๋ยวจะประกาศ official ให้เป็นทางการ ขออนุญาตยังไม่ตอบไปทางไหนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องให้บริษัทเช็คก่อน แล้วจะออกเป็นจดหมายให้ ผมไม่เสียใจที่ให้โอกาสเขา ผมทำหน้าที่ผมตามปกติ ถ้าถามว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เขาคิดว่าจะได้ที่หนึ่ง มันก็เป็นสิ่งที่ผมก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่าอะไรที่พาให้เขามาไกลและเพ้อเจ้อถึงขนาดนี้ ผมแนะนำน้องไปตั้งเวทีเอง ประกวดเอง จะได้ทุกตำแหน่งเองครับ แล้วคนอย่างน้องก็ไม่ควรจะมาทำอะไรอีกแล้วที่มีการแข่งขันหรือมีการต่อสู้กับคนอื่น น้องควรอยู่ในโลกนิรมิต โลกจินตนาการ โลกเสมือนจริงดีกว่า
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้เจอที่ไหนนะเดี๋ยวจะเอาตำรวจจับเพราะมากล่าวหาข้อความเท็จนะฮะบอกไว้ก่อนนะฮะ ผมแนะนำนะครับ น้องไปตั้งเวทีเองประกวดเองน้องจะได้ทุกตำแหน่งเองครับ
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama